นาตาชาคะจับมือ ผู้ชายที่ไหนอยู่คะ อุ้ยนี่มันพี่ชินี่นะไหนเมื่อกี้อ้อนพี่ชิยังไงนะคะ เขินอะไรกันเขินเหรอเอาหมุนน้ำหนึ่งสองหมุนน้ำหนึ่ง เก่งมากสวยจังเลย Happy birthday เจ้าหญิงของกากาดู เจ้าหญิงเขินอยู่หันหนีอยู่ เฮ้ย เจ้าหญิงของกากา
มีโบมีมีมงกุฎแล้วต้องไปถ่ายรูปกับเจ้าชายแล้ว
โอ้โหนี่นะคะ จัดเต็ม
เงยหน้าเจ้าหญิงเงยหน้า
นาตาชาคะจับมือ ผู้ชายที่ไหนอยู่คะ อุ้ยนี่มันพี่ชินี่นะ ไหนเมื่อกี้อ้อนพี่ชิยังไงนะคะ เมื่อกี้อ้อนยังไงนะคะลูก อ้อนพี่ชิยังไง นาตาชาคะจับมือ ผู้ชายที่ไหนอยู่คะ อุ้ยนี่มันพี่ชินี่นะ ไหนเมื่อกี้อ้อนพี่ชิยังไงนะคะ เมื่อกี้อ้อนยังไงนะคะลูก อ้อนพี่ชิยังไง เอามือไปเอาหน้าไปซบมือพี่ชิเขาใช่ไหม เขินอะไรกันเขินเหรอ โอ้โอ้โอ้เขินอยู่เหรอคะ เดี๋ยวเขินตกเก้าอี้นะคะลูกใจเย็น